เด็กนิติคนไหนนะครับที่ชอบประมวลกฎหมายที่เป็นขนาดกลางนะก็คือไม่ใช่ขนาดใหญ่แล้วก็ไม่ใช่ขนาดเล็กชอบเป็นขนาดกลางขนาด A5 อย่างเงี้ยผมแนะนำประมวลกฎหมายของอันนี้นะครับก็คือประมวลกฎหมายแบบมีหัวเรื่องนะครับอันนี้จะมีทั้งปกแข็งนะครับแล้วก็ปกอ่อนนะขนาดกลางเนี่ยผมแนะนำตัวนี้เลยเพราะว่ามันเป็นเล่มเดียวนะครับที่มันมีหัวเรื่องมาให้นะครับแล้วเป็นขนาดกลางนะครับข้างในก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหมมันจะมีหัวเรื่องให้ทุกมาตรานะครับจะทำให้เราเข้าใจเนื้อหาในมาตรานั้นได้มากขึ้นส่วนพื้นที่จดเนี่ยแน่นอนว่ามันเป็นขนาดกลางนะพื้นที่จดมันจะไม่ได้เยอะอะไรอยู่แล้วแต่ก็พอที่จะจดอะไรแทรกไว้ได้บ้างนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ชอบประมวลกฎหมายขนาดกลางผมก็แนะนำว่าเวลาไปเรียนก็ยังไงเราก็ต้องมีเลคเชอร์แยกไว้อยู่แล้วแล้วเราก็จะเน้นจดอะไรในเลคเชอร์ของเราไปอยู่แล้วไอ้ตัวนี้เอาไว้เปิดดูคู่เฉยๆในตอนเรียนอะไรประมาณนี้เนาะหรือตอนอ่านหนังสือนะครับแต่ว่าแน่นอนพอมันเป็นขนาดกลางมันก็จะมีความพกพาได้สะดวกกว่าขนาดใหญ่นะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบแต่ถ้าใครที่ชอบขนาดกลางผมก็แนะนำเป็นตัวนี้แล้วกันนะเพราะว่ามันจะได้เรื่องหัวเรื่องมาด้วยนะครับอ่ะใครชอบปกแข็งก็เอานี้ไปใครชอบปกอ่อนก็มีทั้งปกอ่อนปกแข็งอ่ะก็ทุกคนก็เลือกกันได้ผมปักตะกร้าไว้ให้นะครับทั้งแพ่งอาญานะครับวิแพ่งวิอาญานะครับก็มีครบหมดเลยแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับปกแข็งเนี่ยไม่ได้หนักกว่าปกอ่อนเยอะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครกลัวเรื่องน้ำหนักเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าปกแข็งไม่ได้หนักกว่ามากนะครับก็คือน้ำหนักมันก็ไม่ได้มีความแบบรู้สึกว่ามันจะหนักกว่าเยอะขนาดนั้นนะครับอ่ะก็ถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถสั่งซื้อที่ตะกร้ามุมซ้ายด้านล่างได้เลยนะครับ